สวัสดีทุกคนหลังจากที่เราเดินทางมาหอดอ่ารักสาวมือหวานนี่เนาะมือนี้ก็เป็นมือที่อ่าอยู่ือนของลุงน้องอูหรือว่างานแต่งงางคือก็เพื่อนจะห้างหากะเกียมเฮ็ดงานเฮ็ดงานดองมืออื้อเนาะแต่มือนี้เป็นมือซุ้มนมของญาติพี่น้องเนาะแต่ว่าเราสองไอ้น้องคือจะโบซุ้มนมกั้งคู่เนาะเขาสองไอ้น้องพากันเอารถจักรมาเลาะนะทุกคนนี่ขี่รถจักรมาเลาะเนาะวันนี้นุองอูที่พาทุกคนไปงาน บุญกินเ<ล>จียงของโซนเท่ามง้งเนาะเอา้อาโอ้นี่พวกเราที่พาทุกคนไปบุญกินเจียงโซนเท่ามงเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลบุญกินเจียงม้งเนาะเพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมาคือมีสถานการณ์โควิดระบาดให้แบบว่าบบได้อ่าบบได้เนาะุกคนนาะบ่บได้แบบว่าจัดงานเนาะปีนี้ก็เป็นสามปี คบหอบสามปีจนถ้าห้าปีาเจ้าค่อยได้จัดขเขาเจ้าก็เลยจัดยง่ายๆนะทุกคนเนาะจัดพร้อมกันทั่วประเทศอีกเนาะก็คือ,อะระหว่างวันที่เสาร์สองหาวันที่เสาร์ห้าหรือว่าเมื่อเดือนสิบสองเนี่ยทุกคนเนาะจนฮอดปีใหม่เนาะเดี๋ยวเขาใช้เบิ้งภาพบรรยากาศบุญกำกันเนาะว่าที่เป็นประมาณไหนน้องอู๋ก็ใช้พี่หาหมุ่งน้องอูเนะ๋เนาะน้องอู๋มีหมู่อยู่รักสาว์นึ่งคนเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่าเจอกันยู่งานบุญเลยเนาะทุกคนน้องอู๋เอารถมาจอดไปเนาะ เบิง่งภาพบรรยากาศอยู่เมืองออเมืองคำเกิดแข่งบริคมำใสน้นองิ่งไหมมากงามทุกคนตอนนี้คนกับผู้บ่าวผู้สาวมงกุเอารถมาจอดไว้น้องเพื่อแบบจะแบบว่าไปลินบุญน,นอนรู้ไหมนี่ทุกคนตลาดกระเจ้ากระซิบปิดไว้เป็นแบบนี้เนาะเพราะว่ามันสวยละน่าะตลาดน่าจะเศร้าเนาะ าจอดแบบเศร้าๆอันนี้ก็เป็นโซนขายอะขัวกอันควยบ่วงโคกโคกโคกซากอุ้ยทุกคนน้องอู้เห็นคกอันนี้เบิ้งแน่เด้ออันนี้เป็นยังเอาโคกเด้อันนี้ตีโคกอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นโคกกันอ้อยู่นี่ก็มีเนาะ ยูนีอันยูนีมันติดอันทรายแดนอนันเวียดน,นามทุกคนแล้วก็อันยูนีก็มียูนีก็มีทั้งอ่าคนมงแล้วก,กับคนเม่ยเนาะเดี๋ยวเมื่อนี้เป็นบุญมงคนมงกสิลาเห็นไหมห้องน้ำ ค่ะบ,บูมีชุดมงใส่หน่อยพี่เนาะอยากใส่บวกกิห้อยหน่ะใส่สุดมงเออค่ะว่บาบอบมันมุดเมียดมันขันไอ่อน่าจะอันนี้ไปดอกมาเออไปเอ็ดไ,ไม่ไปดอกไปงานม嘛หรือว่ากำลังเมื่อหรือว่ากำลังมาวะไอ่อ๋อยังก็เตี้ย <laughs> จะพูดคำงามเนาะพูดสวยต้องิ <Brother> no. ้วใช่เนาะมันเต็มดีดอกมันเต็มของยังครับเล่าโอ้โหรถติดเลยโอ้โหคนหลายแหงคนหลายแห่หลายว่ะ เหียนะทุกคนรถกระติดเลยคนกีเจียงรถติดุนมีท้างสุดผู้หญิงผู้ชายงามเนาะคนกระไลรถกระไลแมนโอ้โห ย่างไปลินบุญแบบนี้เลยะทุกคนอันนี้คือทางไปลิ้นบุญเด้ออันนี้คือทางเอาไปลิ้นบุญกินเจียงเขาย่างมาในระยะหนึ่งเขาก็จะเห็นทางหน้าเนาะทางหน้าเพิง่งจะจะเป็นเดินบุญกินเจียงเนาะอันนี้ก็เป็นสาวมงมีทางสาวน้อยสาวใหญ่เนาะที่แบบเพิ่นมาลิ้นบุญอ้ก็ยังก็ดเตดี้ย น้ำนี่แต่ละคนถูกก็จะมีสุสดต้อ,องไปแจ้งกันไปน,น,นุ่่มองซุ่มือซุ่มก็เตียกอลิิจ่ากอลเบริจ่าเบซื้ออย่งกแอซื้อนังยี่นุก้อนุม สน้อยเข้าใจเเะกูห้ลูกมงเป็เมสอ่โอ้โหบังเดินบุญกูกริก้าเอีจะเนบุเลยอ่าคือมีคนเลาเาสรงคนในโลแบ่มีกน่ามีแหละจเาหม้ดดเปนเดือ แต่เราคนก็สุดงามเลศเดี๋ยวกุกิอันนี้เขาจะมีงานดูรูปมูะนะเป็นบ่ป้าทุกคนบุญกินเจียมมงงงพูดอยู่ที่อ่าเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซป้ากูนะเดี๋ยวเขาต้องได้ลงไปรุปมูนะกิ๊ก นเขาจะกำลังโยนมาคอนกันเต็มเลยโอ้โ่ะเต็มเลยยาต้องให้ลุลงไปรุ่งคลยทุกคนเพื่อเบิง้ง การโยนมาคอแล้วก็ลองไปโยนมาคอนนำผู้บ่าวผู้สาวกันเนาะนี่ทุกคนหลังจากขี่เว่าอ่ะยู่ทางเถงเนาะประเดี๋ยวก็ลงมาทางลุ่มงามมมกิงเนาะป้าคนเต็มเลยโอ้โหมุนกับมุนเด้อโอ้โหคนเต็มเลย จะสาวมงกลมงาเมื่อกี้ให้เร็วคิกโอ้เงามไหมเนาะฮะอ่าจิมัวสุดมงอ่ะถากเงาอ่ามาครั้งแรกแมนอันนี้ชิบิโนะมาคอนวะวะไม่คุกไปย้อนอ้าไปน้ำค่ยก็ได้ไปได้ไปเดี๋ยวขอไปย้อนมาคอนเอาในเด้อฮะ บะมี่มาซื้อมาซื้อมาซื้อาคลงกันมามาซื้อสายบะมี่ว้าวบะมี่ปะเดี๋ยวไปขอย้ยนู่นกับเจ้าเอองามเนาะสุดเนาะอ๋อนี่โอ้โหกันคนเอินท่างนี่มีแต่คนงามๆเนาะมือนี้เนาะมีแต่คนแต่งตัวงามๆเลยปีนึงเยอะนึงเนาะเออปีมือสองสามปีนี้ บูได้จัดเนาะปีนิม,มวเหออ๋อมีอ๋อูมีี่ <c oughs> อันจะเป็นคนนั้นยุ่งเมื่อคำเกินนี่ว่ะอ,อ,อ๋องน้ยู่นะตงนี้นอ๋อเออมันจะใส่มาอ๋อกูย้อนลองสานเนาะอ๋ะอย้อนลองสานเนาะก็เป้าลองสานเหรอเปาเดจะเดีเดีเลยฮะมันไก่แท้ควายาภาษาโมงได้นน้อยเดี๋ยวเดี๋ยววาวเก่ง ฮะหมูมัรเลยจิมัวงามเนาะอันนี้เป็นไข่ของอันนี้เป็นม่วงไหมบออ๋อลองใส่ไปบ้างลยไปเลยเลยองามเลยออุยงามงามอันนี้แบบ อันนี้เป็นสุดเป็นสุดแบบมงประยุกเหมืนหมอเป็นสุดมงประยุกเลยเนาะงามอ,าอุ้ยน้องสาวพู้นี้ก็งามสุดเพื่อน,น่ะมีเตรียมสุดเด่นเะ่นเนาะอันนี้ก็พู โอ้ uhm oh, เดี๋ยวเปืนี้วะปัดสีจะได้หามตาโอ้สาวย้อนมาครเดี๋ยวเบิ้งเบงเขาย้อนกัได้บุเป็นยังในการขึ้นปัดสีฟรีย้อนมาครอนทิดตั ATM ฟรีติดตั้งรับสาวสย้อนมาคร โยนอะไราีนน้ทุกคนนี่นแจคี่เอโยนมาออ,อา้มียมีมูมีคู่ก็มาโยนอันนี้ใส่สูงกำง้าแลยกักโยน ันลุ้นสู้สองซ้อ่ากอโตได้เพิ่งกำลังโยนมาก่อยเงาเลแต่จะคล่องลาหนึ่งเนาะกันมาละเอียดตัวไหนจถายเพ้นได้เนาะจะโยนกันงามเฮงเสีสุดงาอ๋าป่านี้สู้ซ้สองสู้ตันที่หนึ่งลุ้นสู้่ประจำเดือน ลวันที่หนึ่งคำเท่งโลโก้พัฒนาเราหนึ่งบาทจำนวนหนึงลวันลงวันที่2องทรทับสีหน้าิ้นิ้วงามเลยหลวันันที่สามทอดพอมีน้ำมันจำนวน3ามลวันลวันที่สีุดหม้อไฟฟ้า เป็นคนตอกสับคู่กันแล้วก็โยนไปโยนมาแบบนี้โซกสั้นที่สองลุ้มโซ่ง่ายก็จำตายมากเห็นบอสังเกตเวลาโยนเขาจะโยนจะโยนแบบนี้แต่ว่าฮับจะฮับแบบนี้สามโมงอาจจะประพาดไปนะอามาฟังลังมันที่หนึ่งตะแ่งลูกูุพัด พัฒนาเรานั Hello, ่งบ I mean, ้าจำนวนนั okay. oh, uh, gonna, oh, ่งรางวัลรางวัลที่สี่ต้องเอามาทุกคนกันกันเริ่แต่อันนี้อันนี้ก็เป็นที่อ่าบรรยากาศนึงที่นักท่องมาฟังเนาะเดี๋ยวเราจะย่างกับมะเร็งที่นอกเพราะว่าอ่าเอามาประมาณนี้ทุกคนทุกคนกับชิลละประมาณนี้แหละนีแล้วจะย่างสามรอบแตเรื่องอะไรเสียงลมไหมคณะกรรมการเป็นบ้าคันบนันลุงท่าเดียน ให้มาลงทะเบียนที่ทันหน้าเด็กทีจังก็ติเต่านะมีแต่พวกงามๆเน,นาะ,ะถ้า,าพ่อลงทับเดียนตออกระโลนาออกไปขายก็จะได้ต่างคณะกรรมการ,ปรเป็นบ้างเอ่อดึงตัวนี้เป็นดึนงลิ้นของดิดน้อยเนาะ เข้ามงเขาเนาะเป็นสาวมงน้อยเนาะนนขอถามซื้อได้ไหมซื้ออย่างนาะแม่ซื้อเนง่งปนี้เด้ปลาแซลมปนี้อ๋อปนี้เด้ปลาสุดงามแท้มีแต่พวกงามๆเนาะทุกคนเนาะมองไหมนี่งามแพง <laughs> เดี๋ยวขอเบื้องทางหลังเดะทางหลังทางหลังบินหลังหน่อยหนึ่ง <Ừ. S 2> โอโหงามแพงเนาะมิเต่าพุงา่งงามเลยอันนี้พนเป็นสาวมองเป็นสาวน้อยเอยมือง่าคำเกิดเนาะงามงามนี่น้องอูกก๋กับกับพูกิกกับซี่างออกจากนี่ก่อนนะทุกคนเนาะแล้ยกาศีไปเจอกันเมื่อคนเด้อบริย่าออกอย่างนี้ก่อนนี่ทุกคนหลังจากไปลิ้นบุญมาเขาก็มาฮานมูนน้องอูนะ๋เนาะอันนี้เนาะนี่ยู่รักสาว อยู่ตลาดลักสาวเป็น้านขายอ่ะเครื่องสำอางแล้วก็พวกอ่ะอาหารเสริมแล้วก็มีกระเป๋ากระปงกระเป๋าเนาะนก,กูกิจะมาแพ็กสบู่ซ่วยเอากูกิกมาแพ็กสบู่ช่วยทุกคนเบิ่งไหมอยู่ลักสาวน่ะหน้านี่จะเป็นหน้าหนาวเนาะจะมีเสื้อกันหนาวที่ขายอยู่ตามแที่ยวทางเต็มจ้กเสื้อกันหนาวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งกิกิง่ายๆไป เออจอนโลเดบอโลเบอร์ก uh, ันเนาะงามเี si ่เนาะจิย่าพี่กิ๊กเดี๋ยวน้องอู้ซื้อโตนึงเนาะเพราะว่าหนาวแหงเพราะว่าไหวเนาะสุดตัวนั้นงามเด้ ปไปไคบอกว่าว่นไอคำเห็นไอคำา้างนะเดี๋ยวไปด่ะสุสมักพื้นนี่ตัวนี้เนาะ คือสิอุ่นเลยตัวนี้เด้สีนี้งามบุกุกิตัวนี้นีนออ่อันนี้ผืนเท่าไหร่นี่นะไม่มีสัญญาณตอบรับอุ่นแหงเสื้อผืน,นอันนี้ผืนเท่าไหร่ไหมคะ

จะไซื้ออะไอยู่หน้าเศษหกยูนอตลาก็สองแสนหาเออยูนออตลาขายสำนีดีค่อยเราขายรู่แต่แม่เขากับสิเอามาสสามตัวูกกับรูไดไม่ได้เเกาหนเก้าหายตักตตททุกคนหนาวแหงน้กอูคันนี่จะกันหนาวอืนนึงเยวลืมไปหองแหงไม่ขี้รถเงาไมได้ เอาหน้าแต่มันหลุมแล้วมันยินเอาอันนี้บอกออกเนาะจริงบอกแมวซื้อไม่พอดีเลยล่ละบอฮันนะครับพอดีวะโอ้โหอุ่นแหง ่าคุมมัดคอเลยฮะคุมมัดคอเลยอ๋อจุดปลิวฮะปลอมมาเถอะเถอะนะราคาอยู่ที่แสนเก้าลูกคนแสนเก้ากับสามร้อยกว่าบาทเนาะกับพีลอยนี่ดีว่ามันก็โอเคอยู่เพราะว่ามันหนาวแหงนะมันมันมัไม ทุกคนมันเย็นแล้วกับมันลงบ้านขอูหาวกาจะจประมาณนี้แหละต่ว่าอันนี้ือว่าเราแมันมีแต่เย็นแต่ว่าบันลมก่อนแต่ว่านี่คือมันเย็นแล้วมันจะลงเนี่ยนะนี่ที่มาของคำว่าลงในบพลีกรุ๊ป <c oughs> ต,ตลาดอันนี้ก็ที่เป็นตลาดชาวลักสาวเนะาะทางข้างทางหน้านี่ก่อนที่เข้าตลาดกับที่มีห้างขายเสื้อผ้าเต็มหาขายเสื้อผ้าโซ่วนี่ก็คือเป็นเสื้อผ้ากันหนาวทุกคนเนาะทางบางห้างกับที่เป็นทางห้างของพ่อค้าเวียดอ่ะแม่ค้าเวียดเดินเนาะแล้วกัทํางคุณไปพ่นก็ที่เป็นงานบุญเสียงเนาะ เดินทางกับเพื่อนกันก่อนเพื่อไปช่วยเรียกงานดองเนาะการสำหรับวีดีโอนี้ก็ลาทุกคนพีก็ถ้าใครบ้างนี่ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร